สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาแบบเรื่อยๆ มาแบบหลงๆครับ อยากจะหาที่กางเต็นท์แล้วก็มาเจอที่ตรงนี้ครับสวยงามมากครับ เป็น เหมือนกับแม่น้ำสีดำครับผม นี่ครับ เพราะชื่อนี้ครับที่ผม ผมมาถึงตรงนี้ได้ครับ เพราะว่าผมหาที่กางเต็นท์มาตั้งแต่แก่งกระจานครับ แล้วมาเจอไม่ใช่ทางผ่าน ผมก็ผ่านมาเรื่อยๆ ก็เจอที่ สถานที่สวยงามนะครับ หัวละสองร้อยนะครับ ดูบรรยากาศครับผม เพราะหลงมาอย่างเดียวครับ เลยมาเจอสถานที่นี้ครับ มีร้านกาแฟนะครับ บรรยากาศมากครับ สวยสวยสวย ได้ feel ครับ คืนนี้นอนที่นี่ครับ กางเต็นท์สองร้อยบาทนะครับ เพราะชื่อไม่ใช่ทางผ่าน <laughs> เลยได้ผ่านมา ตรงนี้ครับ และก็ สวยงามมากครับ บรรยากาศ สุดยอดครับ มาจากสตูลมาถึงตรงที่นี่ก็คุ้มนะครับผม ดูบรรยากาศ ใครอยากได้แบบนู้นแบบนู้นนะครับ มีเยอะนะครับ ไม่ใช่ทางผ่าน ผมก็พาเต็นท์มาเองครับผม โดยที่หลงมานะครับ นี่ เป็นต้นหญ้าสี ต้นหญ้าสีดำ แล้วก็จะเจอกับแม่น้ำสีดำนะครับ คุ้มมากครับ จากสตูลนะครับผม โอ้ย ดูได้บรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็ เที่ยงนะครับ เดี๋ยวตอน สวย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  ได้ feel เลยแม่น้ำสีดำสวยนะครับ แม่น้ำดำครับผม ไม่ใช่ทางผ่านนะครับ บรรยากาศมากครับ พี่ครับที่นี่
ค่ะ
เอ่อราคากี่บาทครับ ถ้าไม่พาเต็นท์มา
ถ้าไม่พาเต็นท์มานะคะ จะมีเช่าเต็นท์ค่ะ
ครับ
ถ้าพร้อมอาหารเช้าเนี่ยจะแปดร้อยบาท
แปดร้อย
แต่ถ้าไม่เอาอาหารเช้าเนี่ยจะอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะแต่ถ้ามีเต็นท์มาเนี่ยคิดท่านละสองร้อยบาท
อืม ครับ สองร้อยบาทครับ
ใช่ค่ะ
ครับครับ
แต่ถ้า
ไม่ใช่ทางผ่าน
ไม่ใช่ทางผ่านค่ะ
<laughs> ชื่อดีอะ
แต่ตรงนู้นจะเป็นเป็นกระโจมค่ะ
ครับเป็นกระโจม
ด้านล่างจะเป็นห้องน้ำ
ครับ
ใช่ด้านล่างเป็นห้องน้ำคือละพันหกพร้อมอาหารเช้าเหมือนกัน
ครับ บรรยากาศดีพี่
อ่าดีค่ะ
ครับครับ